บ่มาอันนี้
อ้าว
นี่เด้ของเรากะคือเราได้น่ะรัดเอ้ย
มันเคยไอ้นั่นเลยมันเคย
คือไผคือมันเนาะ ซื้อให้ก็คือแท้หรือว่าชุมเจ้าเลือกเอาเองบ่
บน บ่แล้ว
บ่แล้วข่อยซื้อมาแต่เซโนโห
บ่แล้ว ซื้อมาบ้านนี่เพิ่นซื้อมาให้อันนี้ก็งามนะ
อืม
อะไรเบิ่งดูป้า
แล้วบ่ได้สินใหม่งาม
อะก็กู้เฮา
งามบ่
สินใหม่สิงาม
หาดฟอด
พอแล้วพอดีใจ
คือจันนี่ไม่ใช่บ่
เออ
ของขวัญปีใหม่
คือจันนี่ไงกินลมพ่อ
เออ
ของขวัญปีใหม่บ่
พ่อมาเลย
ใช่กินไหม
ปีใหม่แล้วมื้อนี้น้องนี่ได้ได้สินมา
เออเป็นของขวัญเด้
เป็นกองขวัญปีใหม่เอ้ยผู้ละผืนสี่ผืนสี่คนนี่แหละเด้อ อ้าวให้อยู่ดีมีแฮงได้อบาดนี่เด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีแหละให้น้องนี่มีความสุขกายสบายใจมีแต่ร่ำแต่รวยเงินทองเด้ออ้าวเงินใดมากองทองใดมาเข้าเต็มกระเป๋าจนเดือใจเด้อน้องเอ้ยอ้าว
สาธุ
แล้วให้อยู่ดีมีแฮงได้บัดนี้มีของขวัญให้เอ้ย
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีปีใหม่ มาฮอดแล้วปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามาเนาะเมื่อนี้ก็กะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเนาะมาทักทายสบายดีกันตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ <laughs> ทักสบุญก็ยังอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ มาเมื่อนี้ก็ สบุญมาพ่อพี่พ่อน้องเมื่อนี้ สบุญกะในปีใหม่เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ยสาวบุญกะได้ซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เอื้อยเนาะคือสิ้นพี่น้องเอ้ยกะเฮามีน้อยก็ให้น้อยพี่น้องเนาะมีหลายก็ให้หลายเฮาสิไป เอ่อคิดนำคนอื่นว่าโอ้คนอื่นให้ญาติพี่น้องหลากหลายหลายอย่างหลายแนวมีแต่ของมีค่าราคาแพงเนาะสำหรับสาวบุญนี่ เฮามีน้อยก็ให้น้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินเฮาบ่หลายคือหมู่เนาะเฮาสิไปคิดว่าคนอื่นให้ญาติพี่น้องหลากหลายได้เฮาบ่ได้คิดไปใส่คนอื่นเฮา เฮ็ดตามเฮามีเนาะให้ตามเฮามีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามีบ่หลายก็ให้บ่หลาย เนาะให้ส่ำที่เฮาให้ได้ก็คือว่ามามื้อนี้สบุญก็อยู่ในเฮือนก็ได้ซื้อสินมาสบุญมีเอื้อยอยู่สามคนเอ้ยสี่คนพี่น้องเอ้ยมีอ้ายอยู่ผู้หนึ่ง เนาะรวมแล้วก็เป็นห้าคนเอื้อยสี่อ้ายหนึ่งหกสบุญเป็นคนที่หกพี่น้องเนาะแต่ว่าทางอ้ายนี่เพิ่นบ่ได้มาแต่สบุญก็ สิให้เพิ่นคือกันแต่ว่าทางอ้ายนี่เพิ่นนอนอยู่นา คือมื้อนี้สบุญก็ยังอยู่ในเฮือนอยู่ ก่อนสบุญสิออกไปข้างนอกแล้วสิพาพี่พาน้องไปไอหาทางเอื้อยๆเพิ่นนั่งอยู่ทางนอกพุ่นแหละเนาะสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจสบุญเสมอมาตั้งแต่ต้นจนมาฮอดปัจจุบันพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี เฮาก็บ่มาฮอดจุดนี้พี่น้องเอ้ยสบุญก็บ่ได้โดดบ่ได้เด่นบ่ได้โด่งบ่ได้ดังอิหยังหรอกผู้ติดตามก็ สามหมื่นกว่าๆเนาะก็ดีใจหรือว่าเฮาเฮ็ดมาฮอดจุดนี้ก็ภูมิใจในตัวเองที่ว่าเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยถึงสิได้บ่หลวงบ่หลายเงินเดือนเฮาได้เล็กๆน้อยๆก็ภูมิใจในที่สิ่งที่ตัวเองเฮ็ดได้เนาะเฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ภูมิใจพี่น้องเพราะว่า เฮาหาเงิน อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาหาเงินหาคำก็ยากถือว่าทำช่อง YouTube นี่ก็ ถึงเงินเดือนสิบ่หลายก็พอได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าว่าซั่นเนาะเพราะว่าสบุญก็มีลูกอยู่สามคน ครอบครัวเฮาเองนี่ก็มีอยู่รวมเบิดก็ หกคนพี่น้องเอ้ยมีเอื้อยผู้หนึ่งเนาะก็มีพ่อเด็กน้อย หรือว่าเป็นพ่อบ้านนั่นแหละเฮาก็มีครอบครัวอยู่หกคนก็ถือว่าใหญ่พอสมควร สบุญก็ได้เงินเดือนบ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยก็พอได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวตัวเองนี่แหละก็ภูมิใจเนาะถึงสิได้บ่หลายก็ แต่ก่อนเฮาก็ไปหาทำงานอยู่เมืองไทย ก็สบุญก็บ่ได้ไป เจ็ดแปด ปีแล้วแต่ก่อนนี่ก็ไปประจำพี่น้องเอ้ยถ้าทาง บ่มีบ่ได้ไปทำงานประเทศไทยก็ สิบ่มาฮอดจุดนี้คือกันสบุญก็มาอยู่บ้านได้แปดปีแล้วเนาะก็เลยมาตั้งช่อง YouTube ขึ้นมานี่ก็ได้ปีหนึ่ง ได้ปีหนึ่งแล้วสบุญเฮ็ดเนาะถึงสิได้บ่หลายก็ภูมิใจพี่น้องเอ้ยแล้วขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ให้กำลังใจสบุญเสมอมาตั้งแต่ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำปีกายนี่เนาะบล็อกตอกแตกสบุญเฮ็ดมาจนมาฮอดปัจจุบันนี่ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่อุปถัมภ์ค้ำชูเฮามาแล้วขอบบุญขอบคุณขอให้บุญค้ำนำสู่ทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจเสมอมาค่ะบ่มี เอฟ ซี เฮาก็มาบ่มาฮอดจุดนี้เนาะขอบบุญขอบคุณในหลายปีใหม่มาฮอดแล้วก็ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อขอให้เงินไหลนองทองไหลเข้าให้กระเป๋าซุมเจ้าล้นอังเด้อมีแต่ สุขภาพแข็งแรงให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะเป็นโฮมโพโฮมไซให้เฮาตลอดปีตลอดไปและเป็นกำลังใจให้สบุญตลอดไปเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณในหลายให้ อายุมั่นขวัญยืนไปบัดนี้สิ พาพี่พาน้องออกไปทางเอื้อยพู้นแหละเนาะสบุญก็ซื้อสินมาก็บ่ได้ราคาก็บ่ได้แพงเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็เงินเดือนบ่หลายเนาะก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นของขวัญให้ปีใหม่ให้เอื้อยเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยไปออกไปนำกันมื้อนี้สบุญสิพาออกไปข้างนอก ป้าเตอ
ข้าวเด้อ
เอาสำบายดีเด้อ
สบายดี
อ้าวสบายดี
อ่ะ กินข้าว
อ่าๆโดย
กินข้าวเด้อ
<laughs> กินข้าวกับพี่เด้อ
โอ้ยกินก็กินไปสิ
เออ
กินกับมันปิ้งนะ
แหละน่ะ อ้อมขี้เล็ก กับปีกเป็ด
แกงขี้เหล็กแจ่วมักพริกหัวหลอน
มันนี่แหละนี่น่ะ
อ่าปิ้งปีกเป็ดเอ้าใส่ผู้หนึ่งได้เอื้อยผู้หนึ่ง
ยังบ่มาแต่นา
โอ้ยยังบ่มาแต่นา
ห่าน แล้วซ้ำบาดนี่
เพิ่นอยู่นาพุ่น
อื
ตายจนเลวยังว่าบ่ชุกกล้าเว้าแท้
ม มันยังมันบ่โอ้ยสุกอยู่แบบเพิ่นสุกใหม่มันก็เลยแล้วๆ
มาเด้อกินแกงขี้เล็ก
อ้า ตะเวนซองแท้นี่โอ้ อ่าอ่าๆพี่แหล้วบ่อนบ่ซองเตียงบ่แดดเพิ่นบ่นั่งซุมเจ้าก็ได้
หนาวคือหนาวแล้ว
ได้นั่งโต๊ะห้างคือเก่าเอื้อยว่าโอ้ยเห็นแต่นั่งเตียงหักแล้วซื้อโต๊ะให้ก็ยังว่ามานั่งกินคือเก่า <laughs> อ่า โต๊ะเอื้อยเพิ่นซื้อให้นี่โอ้ยเฮิกบ่ได้เด้เนาะ โอ้ นั่งกินข้าวนี่ระวังมันหนีบก้นเด้อ
เดี๋ยวเอาไว้ตู้เย็น
อืมๆ
เอาไว้ในยันบุ
แซ่บอยู่บ่นี่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เออปิ้งเป็ดปีกเป็ดก็แต่
อาหารนี่แหละเสร็จ
แกงผักขี้เหล็กไข่มดแดงบ่ขาวๆนะ
ใส่ไข่มดแดง
อืมกินบ่เบิดได้สามมื้อแล้วจ้ะ
วันนี้
สิถิ่มบ่สิได้ติ
กินบ่เบิดจะขอกินเสียดายใส่ไข่มดแดงนะ
ใส่ตู้เย็นอุ่นน้ำเนาะ
แล้ว
มีวางตู้แล้ว
อืม
มันบ่ใช่มันมันบ่อยาก
แกงขี้เหล็กมาเด้อลูกหลานเด้อกินข้าวเด้อ อ้าวโห จิบ เอานั่งกินก็ยังบ่ตื่น
กินแกงมะเขือเล็กยันปวดหัวเข่า
หืม ขายแล้วมาเด้อ เออ
มาเด้อจ้ะ
มีแต่มีแต่แม่กระแดงติ
มาถ่ายคนไม่ท้อง
นั่ง <laughs> ข้าวก็จักเป็นปีสังเป็นน้ำพงสีบ่คือเป็นน้ำหยังคือมนแท้เนาะ
เขามุนอ่อนอยู่ห่างอุมุน
เป็นหยังเนาะโอ้
มุนไป
บักนั่นว่า
ข้าวมุนเป็นน้ำพงสีบ่
สิบเอ็ดคู่คน
มันบอกว่าเป็นน้ำขาวเจ้าตัดมัน
อีแก้วว่าตัด
ใช้อิ่มเลยอะนะ บ่
อิ่มบ่แล้วคุณน้าทวนเลย
สบายดีเด้อลงมาลงมามาเด้อกินข้าวครับ แจ่ว ตกเด้อตกเด้อ มาใช้นะฮะ มาพี่มาพี่ เออเด้อ มาใช้นะสบายดีแล้วบ่ถูกดูเฮ้ยเบาแขวขาวเว้ย เอามาแต่สิได้ไอ้นี่
พาลูกมา ซื้อขนม
ชื่อขนม
สบายดีสบายดี
เดยเดยอะมากินข้าว อ่ะทวนทวน
มามา
อื
โชคชัยเออ
โชคชัยยังบ่ตื่น
ยังนอนอยู่ในคุณ
อืมใช้ชื่อว่าเผื่อโชคชัยอยู่บ่ บ่ใช้มันยังอะนะเบิ่งเป็นเฒ่าเบิ่งแน่ โอ้ชื่อมาชื่อโชคชัยบ่นี่ ฮะ
ขนมปลา
ขนมปลาแซ่บบ่
แซ่บบ่
นั่นควักความขี้กันย่าง <laughs> กินได้ไหมนางรัด
กินบ่จะกินปีกเป็ดเด้
ผู้เสียงห้องเลยป้าเหล่เอ้ยอยู่ทางในผู้
หักอันก็ไอ้เงามือเทบายแล้วกัน มันเอาแต่หาง
เออผู้เฮาอยากได้แต่ตัวนี้เพิ่นว่า อ่ะกินกิน ป้าเหล่เอ้ยได้ยินบ่เสียงหลานเจ้าเอิ้นอยู่ในผู้
ว่าไว้ให้อัน ทางไม่
อ่านเบ้ยผู้ป้านั่งกินยังบ่ตื่นนอน
เอออย่ามัน
อ่าแต่แนวกินก็มีแต่อาหารว่าง
เอากินเบิดเด้
ไปมา
แต่ยังแต่ยังแต่อัน
เออ
ถ้วยเป่านะ
อาหารว่างเฮ้ย ที่แหละบ้านนอกบ้านนาเนาะอาหารแบบซี่แหละ
ไปสิแล้ว
อ่ะทวนได้หามแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เอ้าบาทนี้เอ้าบาท ยำข้าวไว้ลูก
แซ่บอยู่เอาบ่ข้าว
บ่
เท่ามันอยากสวยบางอันจังงามไหนได้เท่ามันคือจะ ติดเชื้อได้
น่ะนัวแท้นี่
ไอ้นัว
บ่มีแต่คนไอ้นัวเห่าเชวๆ แซ่บบ่ล่ะ
เด้อ
แซ่บอยู่
ไปข่าวดาวใช่มื้อน่ะ
เพื่อนชาย
ม่วนบ่ คือเห็นเต้นเซลๆงองแงกงองแงกอยู่
สามารถผมยองตรงที่เลย
ม่วนเนาะพากันไปข่าวดาว
ไปเบิ่งมาเช้าจนคุมตาจนเขียว
ไล่ได้เขาไล่
มีแต่ข่อยนี่แหละม่วนกินม่วนข่อยนอนเซ้ยนอนฟังเสียงตู้อยู่เฮือนพี่
คนตายแล้วนะแปดสิบตัว
ตื่นนอนแล้วลูก เบิ่งคอขี้ไข่น่ะออกเบิดละบ่
บ่แล้ว
ป้าโลแท้บาดนี่
เอองาม
มันยังได้กินยังอ่ะนะ
มันเกล
มันมันยังอ่ะนี่ เว้ามันม่วนแน่
นี่จนเป็นคนปาก
มันแก้ว
เออ
เกล
อยู่ในปากกึกได้ไผเว้าดี
นี่ประดิษฐ์ผู้เดียวได้แน่วันนี้ไปส่ง
เอาเอาตกได้บ่ล่ะเอาเอาลูกข่อย นั่งแค่นี้ลูก
ไปได้ป้าไปป้าได้
ไปอยู่บนมือ
โอ้ใหญ่เลยไปลิ้นผู้เดียวได้เลยผู้แข่ง
กินนมกัน
หันหน้ามาดูแข่งกับขาวช่ำนี่น่ะ
โน่นน่ะ
เบิ่งลูกเบิ่ง
ผูกไข่
เออนี่ไปลิ้นกับน้องทวนเด้นี่แข่งขาวแท้เข้าโรงเรียนเด้อ
ป้าบอกบอก
โดยแน่ ทางแน่แม่สิบอกนะ
โดย
ไปลิ้นนะเวลาสิมานะบอกน้องทวนก็เด้อ
ช้อนพลักแคนเนี่ย
หมู่ได้อันปลักแขนข้ามเฮาได้ฝ่ายผู้แขนน่ะ อ้าบักหล่าหลายเส้นแท้แล้วออกให้เด้อ
นั่งลายชิ
ผายผูกแขนนะ
ฮักไหมฮักไหมฮักได้ละล้างมือได้บัด
อื ม โชคชัยบ่กินบ่ข้าว ฮะ
อ๋อ
บำรุงในเต็ตัก
หืม
อยู่บ่อยู่บ่
ดึกเจ็บคอ
อืมกินมันเบิดก่อน
พักได้พักได้ค่ะ
เฮ็ดจ้อยเบิ่งนี่
ต้นได้
บ่อยากให้
ต้นได้
ใช่แต่หุ่นดีโชคชัยนี่
เอา
ก็ให้เลย
ให้บอกไปทำ
บ่โชค
ปิ้งใหม่เด้อย่างใหม่มัก
วันนี้แข้งเพิ่นน่ะยาวช่ำแต่สิชูงแบบบักเท่แหละ
ไปว่าสิซื้อมา
สิชูงคืออ้ายแหละแข้งยาว ตีนก็บักยาว ในน้องทวน แต่ผู้งามๆ
งามแล้วเนาะ
ชัด
เฮ้
อ่ะคือเป็นข่างใช่คือปิ้งปลาแท้นี่ เอายิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มรอเด้อลูก ยิ้มเด้อคนรอนี่
ยิ้มแต่แม่ก้มเชยอยู่
ตื่นนอนไหม ตื่นนอนไหม
อ้าว งอนมัน
อิ่มแล้วกินข้าวนะ
แก
ฮะอิ่มแล้ว
ดักแก
ให้ป้าแกะให้แน่ให้ป้าแกะไปลูก
แกเห็นไหมชุก
ไปให้ป้าชิดแกะให้ลูกอืม
เอาพี่
อืม
เราบิไป
บุบี้ดอกแกดังออกชื่อเลยโอ้ย
เออเจ้า
เหมือนไม่ได้บงจุดทับ
กะมันนอนนึง
เข้านั่งเบิ่งในไปลูกไปแม่สิถ่ายคลิปไป
พ่อไม่ได้ ป้า
เว้าม่วนๆเด้อเว้าม่วนๆดู
แม่ตัวก็มานั่งอยู่ย่ำมาอีก
เว้าม่วนดู ฮะเออเจ้าปีใหม่หมู่เพิ่นได้
หัวมันนิดหน่อย เอาไปดูกัน
ได้สิ่งถ้าผู้ลืมกินลูกนะ
อ่ะเนาะหมู่เพิ่นได้ของขวัญปีใหม่มีแต่แนวราคาของมีค่า ข่อยมีให้เอื้อยก็มีบ่หลายแล้วของขวัญปีใหม่ข่อยก็ได้
โชค
อ่ะเบิ่งดูได้ สิ้น
ยกออกหัว
สิ้นนี่แหละกับ
ยายออกหัว
จะเอาของขวัญปีใหม่ให้เอื้อยก่อน จักผู้ใดสิมักตัวใดเอื้อยมีอยู่สี่คน ลูกหลานก็บ่ได้ให้เงินบ่พอ
อีกผู้หนึงยังบ่มาผู้หนึง
เอื้อยผู้หนึ่งบ่มาอ่ะ
นี่
อ้าวแม่สีทองนี่แม่
นั่งลงนั่งลง
เลือกเองได้บ่นี่
อ้าวเพิ่น
บอส
จักใจเพิ่นมักไผมักมัน
เพิ่นเอาแล้วนี่นะ หน้าหกเฟรม
เออพื้อเบิ่งดู เบิ่งเบิ่ง
ของโปโก้คืออะไร
ของเอื้อยสี่คนอ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เด้
เดี๋ยวจักเพิ่นนี่ใด
สีทอง คือแถวโก้แล้วตัวนี้
บ่ได้ปะ
เขาได้นะไม่เลย
อ่าเตองามบ่
งามแท้นี่บ่
มันแจ้งตีนได้
ของแม่ของเจ้านะ
ตีนแจ้ง
ซื้อให้เอื้อย ของขวัญปีใหม่
แจ้ง
แม่
คือไผคือมันนั่นแหละเนาะ เสร็จแล้วเบิ่งดีกว่าอันนี้
เอา
นะ
เล่ยัง
ก็บ่เข้ากับลาวเลยค่ะ
มันมืดเท่าเดียว
มืดเนาะ
มันได้เมื่อบัดเฮาเบิ่งผู้มันออกแจ้งแจ้งเด้
หนังกันกระดำคือกัน อันนั้นมันเขียวเท่าๆได้
ถ้าว่าสีนี่งามเฮาว่าสีทอง
อันนี้ของนี่เด้ยายป้านี่เด้
ก็เละของค่อยตัวนี้
สีทองเลยเออ
เฮานะก็เลย
น้ำมึงขาว
ตัวไหนก็อ้าวของขวัญปีใหม่
ขาวกับงาม ของ
ของขวัญปีใหม่
อยากได้เด้คือบ่ได้น้ำหมู่
พี่คือแต่ที่ได้ก็เอางามก็เอา
ฮะ ของขวัญปีใหม่ว่าเจ้าอยากได้เอาเงินเอาเงินมาข่อยจะไปซื้อ แล้วตัวนี้ก็งามเนี่ย
ตัวนี้มันดำสีดำแบบนึงนะ
สีแก้นคามอันนี้
ของขวัญปีใหม่
งาม
ของ
แล
น่ารักของ
ขวัญปีใหม่
้ว
กูได้นะ
อยู่ดีมีแห้ง
นี่อันนี้ของผู้นี้
ของกู
เออ
ของประตู
ของเจ้าบ่
ของคอยของขวัญปีใหม่น้องซื้อให้ดิเด้อ
เออมักอยู่ว่าเอาแพทย์ใช่เบิ่งดีกว่าอันนี้
จะงามอยู่
คือเราได้สีนี่กะ
ใช้บ่น่ะ
อันนี้ของป้าใหญ่นี่
เอาได้ไปให้มันได้ไปหา
สีหยังเฮ้ยนี่เขาเอิ้นสีหยังนี่
บ่บ่แม่นบ่แม่นสีดำมันสิออกสี
สีสนิมนะว่า
บ่บ่
สีหยังเพิ่นเอิ้น
สีสนิม
เขียวเท่าก่อน
บ่แม่นบ่
ออกคือแบบ
อ่าพี่เบิ่งเบิ่งมา
บ่แม่นสีดำนะเป็น
อ่ะตัวนี้ก็งามค่ะ
เออของข่อยน่ะของข่อยโรตีบ่ถึงนี่บ่แล้วโดม
ต่อเจ้าเป็นสร้างเงียบอยู่เพิ่นเป็นสร้างเงียบสิ้นน้ำนี่
เออตายดื่ม
บัดเบิ่งชิ้นบัดคืองามเนาะผืนนี่กันเนาะ
หึ อ่ะแจ้งได้หาเห็นบ่
งามเนาะเว้ย
ฮะอ่ะแล่ลงมาแล่เบิ่งในป้านี่
เขียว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 เท่าได้นี่
งามเลย
เออเด้
บ่งามนำสาวสูง
อืม
เออ
เบิ่ง
เอาลง
งามเลยตัวนี้เนาะแจ้งเนาะ
คือไผคือมันแหละ
นี่ก็งามคือกัน
เพื่อเบิ่งแน่เจ้ากับป้าก็ได้เออ
เออคือเบิ่งเด้อข่อยสิคืออยู่บ่ข่อยก็ได้สินงามเขาสินปีใหม่
อ่าป้าใหญ่จับเบิ่งแน่
สินปีใหม่น้องสาวซื้อให้อู้ดีมุกดีใจเด้ของ
ของขวัญของขวัญปีใหม่
อ่ะ
ขวัญขวัญปีใหม่
ก็สินปีใหม่
ว่าพี่ของขวัญปีใหม่
ของขวัญ
จีแล้วคน
สินปีใหม่
คนบ้านนอกบ่เคยได้เนาะ
เยอะบ่เคยได้บ่เนาะโอ้ยได้สิน
ของขวัญปีใหม่
เอ้ยของขวัญปีใหม่เด้อ
งามนี่นะฮะ
อันนี้
ขวัญปีใหม่
อันนี้ของป้าแม่นั่งกินเพิ่นบ่มาอันนี้
อ้าว
นี่ได้ของเรากะคือเราได้น่ะรัดเอ้ย
มันเคยไอ้นั่นเลยมันเคย
คือไผคือมันเนาะ ซื้อให้ก็คือแท้หรือว่าชุมเจ้าเลือกเอาเองบ่
บน
บ่แล้วข่อย
บ่แล้ว
บ่แล้ว
ซื้อมาแต่เซโนโห
ซื้อมาวานนี่เพิ่นซื้อมาให้นะอู้ดีมุกดีใจ
อันนี้ก็งามไหม
อะแลเบิ่งดูป้า
เด้ ว่าได้สินใหม่
อ่ะก็ก็ก็
เออ
งาม
เบิ่งดูป้า
หาเพียงหัวเข่าหัวขา
โอ้ยนางรัดจับใส่แฮงคือฮะเออคือนางรัดนะฮะ
ใช่เหรอ
เอองาม
คอซะ
หลานสาวก็คอพ่อหลานอันนี้
เออ
งามเด้
ไปได้เงินอีกก่อนจึงสิให้อีกหลานสาวก็ได้
อ่าป้าลุงหัน
โอ้ป้าก็คือแล้ว
คือเราได้เลย
จักลำลามหรอกป้าน่ะ
ป้าเราเคยนุ่งสินลามฮะเอ
ราม คือเรา
อ
เต็ง
เก่งเลย
เต็งมัก
เออ ไว้น่ะเฮ็ดอยู่ไกลๆคือกันได้ไปจับของป้าเฮียงกันนู่นหารัด
ของหมู่คืองามเลยเนาะ รักจับตัวนั้นละ
นี่อ้าว
เฮ้ยคืองามเลยของหมู่เนาะ
อันนี้ของของ
เออของป้าโก้นะ
โก้ เปลี่ยนเลย
เออเด็กคือแล้ว
งาม
เออ
นั่นก็เก็บ
เด้
เด็กคือไผคือมัน
งามก็มักเลยคือเรา
อ่ามันก็บ่อะไรนะฮะ
ตะโก
เออเด็กอันนี้ป้าแหล่มันมักสีทอง
งาม
เออเด้อมีแต่พุงงามบ่
สินใหม่สินงาม
อ้าว
หาดฟอด
คือจันนี่ไม่ใช่บ่
เออ
ของขวัญปีใหม่
คือจันนี่กินนม
เอ
ของ
อ
พ่อพ่อก็ผิวอะไร
ขวัญปีใหม่บ่
โชคชัยกินไหม
เอองามงามงามโอ้สีนี่เขาเอิ้นสีอิหยังเนาะ
บ่แก้เลยแม่
บ่แม่นบ่สี
โจ้
อื
เขียวเว้ย
สีเขียว
บ่เท่า
ม
แล้วนี่
สีเท่าเฮ้ย
บ่จักสีหยังเพิ่นเอิ้นสีอิหยังว่าว่าว่าทองก็บ่แม่นว่าเทาก็บ่แม่น
บ่แม่นเหลืองแจ้งเนาะ แล้วมาเลือกสินน้ำดัง
ออกแบบ ทองทองแบบจักจังไหนจักเอิ้นสี
จักงามเนาะเนาะ
บ่มันเขียวเท่าเท่า
หยัง
ผ้ามันก็นิ่มๆเนาะ
เขียวแบบว่าหัวเป็ดหัวแม่
นาอยู่เฮ้ยของโต
นา
คือกัน
เป็นบางมันเป็นบางเลยเดียวกันนะ
ซ้ำกัน
คือกันนั่นแหละ
หนังบ่ของชมกันนาอยู่นี่กันนา
อือๆๆ
อันนี้บาง บางถึงนะ
อ่าเด้ออ้าว
อ่ะคือไปคือ
แห้งสุก
บุญคำบุญ
เอานั่งนั่งจบดีเนี่ยกว่า
เฮงเด้อ
อ้าวนางเบิ่งมักอยู่บ่บ่มักก็เอาแล้วเพิ่นชื่อให้ <laughs> เอออาพับใส่ท้องบัดนี้
บ่มักไม่ได้มาเลือกเอาแพ้มันก็แต่เศร้าหุ่นอย่างไรพื้นพื้นนี่สิดอก
มันนี่ครับไปชื่อกับจักแนวเอาดอกทำมานี่แล้ว
ชื่อกับจักแน่เลือก
ถ้าผู้เจ้าชื่อเองก็จะว่าจักคมเอา
เจ้าชื่อเองจักชื่อ
เฮ้ยสี
ว่าติ
สีนี่หรือบ่
มันไม่แท้เฮ้ยน่ะ
เอาไม่เอาบ่ไว้มัน
อืม
ไม่ใช่
แก้ของมัน
อันนี้ก็มันบ่แม่นผ้าได้นี่มันก็แบบเขียวๆอันแบบนึงนี่งามอยู่เด้
พูดไปจับทางหน้ากล้องมันมืดเด้อ อันนี้มันออกออกผ้าฝ้าเทาๆป้าแก้วแล้วมักแบบนี้
แก้วมันมักอยู่ได้สีนี่น่ะ
ว่าชีผ้ากับบ่แม่
มันออก
บ่บ่ได้ผ้า มัน
ไม่ได้แล้วผู้เจ้าเราบ่อยู่กะ ละมาผู้แล้ว
แรงผูมาเพิ่นเลือกเอาบ่ได้แต่มันคือไผคือมัน
แท้คือไผคือมันเด้อืม
มันเลือกบ่เลือกได้
ใช่ไหมคือ
เออ
ใช่ไหมคือไผคือมันบ่ได้เลือก
เราเลือกมาให้
เองมาเองก็จับเอารถอันนี้นะเองจะเอาตัวนี้ลูกอีเด็กคืออีเด็กอะ อีเด็กเพิ่นตัวนี้บ่เพิ่นเอาได้บัดมาเอาตัวนั้น
ตัวนี้ค่ะคือ ตัวนี้ค่ะคือสีหนักๆบ่
ตัวได้หนักบ่ได้ตัว
หนัก
เป็นบ่ว่า
เฮ้ยเบิ่ง
กันนะเดียว
เอาซิงมา
เดียวเดียวเดียว
เอาซิงมาคือกันนั่นแหล้ว
สิ่งเดียวกัน
ยามัน ใหญ่แต่ยามันนุ่งโลดคือเปม
เออ เอา
มันชื่อให้เลยจะได้ก็เอาว่า
ไปได้กระนุ่ง แต่เจ้าของก็ยังบ่ได้ซื้อได้ปีนี้
เจ้าเจ้าของไม่ชื่อ
เจ้าของยังบ่ได้นุ่งเลย <laughs> ซื้อให้เอื้อยก่อน
เจ้าของนุ่งแต่ชงให้จัง
นุ่งสิ้นเก่านี่แหละนี่สิ้นผืนนี่นี่
บุญท่านนี่หั่งอีทอดโพนได้นี่
บุญพระธาตุอัน
แต่ข้าวตะกี้
ของอีเมชื่อ
ถือผ้าโชคชัย
เออ
ก็แต่ท้องโชคชัยสิ้นผืนนี่
แค่ว่าเห็นสิ่งนี้ก็ไม่ทับแป้มนุ่งกูบาป
ไปบุญธาตุโพนนี่นี่
เฮ้ยแต่ยังท่านได้นุ่งยังผืนหนึ่งเลยสิ
ห่ออีแม่ด
ไม่
อีเม
ิ
รู้อ่ะ
แล้วก็ชื่อไล่ใหญ่ได้อีบะ
เราก็ซื้อลายใหญ่ได้สีเราสีดำ
เด้อแม่เอ้ยเนาะ
มัน
นะ
ไปใช้แล้วก็มากใช้มักหล่
สร้างมักอีกจังหวะ
<laughs> แม่ก็
นหูมาจะเอา
อีแม่ก็ว่า
มักซื้อ
ผืนนั่นคือเก่าเลยเฮ้ย
ก็ว่าเอาอีแม่ฉันคือตีลายก็โยงอยู่
ตัวมักสินพื้นนะ
เออแล้วอยากไล่เฮ้ยไป
ก็ว่าเจ้าคือเอาล่ะ
เรามัก
แม่
เร็ว
ฮะ
สิแข้งเพิ่น
ไปแล้วยังโง่มากไปไหนพากูไปเอาฉินให้ถูก
บัตร
อีเด
แล้วเฮ้ย
อัน
ยังผ่านอยู่ชูได้สินเนาะเรา
สู
อืม
ว่ะอีบุญ
ไล่ฉินเนาะ
หาแล้วสิซื้อให้เด้อแม่เด้อ
เจ็บแขนใช้ต้นให้เรา เออยังจะชื่อให้อยู่
เดี๋ยวสิซื้อให้อยู่ดอกทั้งแม่ก็ได้
อีบุญ
มันสิน
อีบุญชื่อให้
ทั้งเอื้อยเพิ่นฟันแล้วว่าเห็นได้สินเพิ่นนะ
บ่ กูว่ามันสินดับนี่ชื่อให้เราผืนหนึ่ง้ฮะเราแขนใช้ต้นได้บุญ
โอ เนาะ เฮ็ดต้นให้แล้วเนาะ
เออให้ต้นให้เรา
อุ้ยสูเลยสูได้ฉินเนาะ
โทก็อีแม่
เลย
ล่ะเออไล่อยู่อีบุญชื่อให้
วันศีลก่อนเนาะวันศีล
เฮ็ดสินให้เราช้าแล้วก็ปีใหม่เนาะ
บ่
อุ้ย
เลย
สิมีใช้ลายน้อยนะ
เราอ่ะเออเราอ่ะ
แม่นๆเดี๋ยวสิซื้อให้อยู่เนาะ
เออเรามีลายน้อยอ้อยแล้ว
ยังสิซื้อให้อยู่เด้อ
ซื้อให้อยู่บ่ให้น้อยช้ำตำใจ
ว่าชื่อแล้วผัดบ่มักได้อีแม่น่ะ
แล้วเพิ่นให้เอื้อยก่อน
บ่มักแล้วผู้เฒ่าเนาะ
ปีใหม่กับเจ้าก็เออเอา
เออให้เอื้อยก่อน
ให้เอื้อยกัน
หลัง
ได้จังชื่อน้ำลาง
ได้เงินอีกก่อนให้หลานนำ
ชื่อพร้อมกันผันเงินบ่พอ
พร้อมกันเงินบ่แล้วเงินเดือนบ่หลาย <laughs> ค่าน้ำมองน้ำมันเนี่ยมานั่งที่นี่ป้าหันข้างจะปานปิ้งปลา
เห็นได้สาหงว่านางคณะ
ปันตะอยู่ว่าพ่อคิดแล้วว่าอยู่ไหนพ่อนี่จักไม่อยากว่าเลยฮักพ่อข้างนี่ก็เป็นป่าเดี๋ยวมันจะ
หันข้างคือปิ้งปลานั่งเฮียงกันเนี่ยป้าก็ได้
อ่าอย่าไปฉัน
ปีใหม่อะเนาะ
เอาเฮียกันไปได้เอา
บ่ได้ต้องการอย่างได้น้องก็เลยอยากให้แต่เอื้อยอวยพรให้แล้วปีใหม่เนาะ
พรในเฮ้ยอะพรโลด
ไปโพนเลย
พรไผพรมันนะเนาะ
เอาเว้าร่วมกันนี่แล้ว
อยากให้ผู้นี้นะพรเป็นอยู่บ่
เอาใหญ่ก่อนนะ
อ่า อ่า
นี่อ้าวอ้าวพี่เต้าก็อ้าวเด้ออ้าวมื้อปีใหม่แล้วมื้อนี้น้องนี่ได้ได้สินมา
เออเป็นของขวัญเด้
เป็นของขวัญปีใหม่เอ้ยผู้ละผืนสี่ผืนสี่คนนี่แหละเด้อ อ้าวให้อยู่ดีมีแฮงได้อบาดนี่เด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีแหละให้น้องนี่มีความสุขกายสบายใจมีแต่ร่ำแต่รวยเงินทองเด้ออ้าวเงินใดมากองทองใดมาเข้าเต็มกระเป๋าจนเดือใจเด้อน้องเอ้ยอ้าว
อ่า เออสาธุ
แล้วให้อยู่ดีมีแฮงได้บัดนี้มีของขวัญให้เอื้อย แล้วปีใหม่น่ะให้อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้ลาภอืมให้เฮงๆปังๆเฮงๆรวยๆแหละมีแต่เงินแต่ทองเลยอ้าวไปหาใช้ก็หาเงินให้ได้เต็มกำหาคำให้ได้เต็มกอบ
ปีใหม่ดิเจ้ ให้โชคให้มานให้เฮงๆแล้วบัดนี้ใช่ดอกเออ อ่า สม
เลย
เด้อน้องเอ้ยให้สมความ
ความมุ่งมา่ปรารถนาเด้ความ
เด้อ
มุ่งมา่ปรารถนาเอ้ยเด้อได้บรรณาปี
เลยเลย
อ่ะ
หน้าก็ได้นุ่งอีก <laughs> ปีใหม่ของขวัญรับต้อนอีกเด้อน้องเอ้ยเอา
ปีใหม่ก็มีของขวัญอีกเด้อให้ได้หลายๆคนอีกใช่ดอก
เลยเนาะ
อยู่ดีมีแฮงอยู่นู
มีแห้งเด้ติเอ้ย
มันยืนมันยืนเลยเอา
มีแต่บัตรยืนบัตรยืนร่ำรวยเท่านั้นแหละบอก
ปีใหม่ก็ให้ได้หลายกว่านี้อีกเด้อ
ร่ำให้รวย
อ่ะถ้า
เออ
ทางน้องก็ได้ให้บ่หลายน้องก็ให้ได้ซ้ำให้เนาะมีหน่อยก็ให้ร้อย
ให้รวยเด้ ทำนี่แล้วอ่ะ
อืม
มีหลายก็ให้หลาย
อืม
คือว่าน้องก็ได้ให้เอื้อยซ้ำนี่ก็ดีใจ
ทำนี่เอื้อยก็ดีมกดีใจ
จำเรื่อย
ดีมุก
อยู่ดอก
จำนี่ก็ดีใจเด้
ดีใจน้ำอยู่ได้
อืมดีใจ
ไล่
นุ่ง
น้ำอยู่ดอก
ซ้ำนี่ก็ได้
อ่า
ฮักก็ดีใจนะได้ให้เอื้อย
กายสบายใจอืม
ดีใจนำ
ถึงสิบ่หลายก็ภูมิใจนะบ่เคยให้เอื้อยจักเทื่อเฮาก็ได้
ร่ำรวยร่ำรวย เออเออเออ
อืมก็แม่นนั่น
เยอะเนาะเออ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกซื้อสินให้เอื้อยเนาะ
แหละ
อ่า
ไก่เพิ่นก็ให้อายุมั่นขวัญยืน
ไปเออ
เอออยู่บ้านคน
คือกันเด้อ
เอออ้าว
ยืนอาสาธ
ทางเอื้อยก็ได้เนาะให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮงเดุ้ อให้เฮงต่อไปเมื่อหน้
แห้งเอา
มา
โดย
าน้องเอ้ยเออ
ให้เป็นพ่อเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเอื้อย
อืม อืม ชัดแล้ว
ให้ฮักกันแพงกันพี่น้องเฮาหน่อยบ่หลายตายบ่เบิด
อยู่ดีแม่งบาดเด้อ
อ่า
เนาะให้ได้เพิ่งได้พากันน้องก็
ชัดแล้ว
เออ
ให้ได้ซ้ำน้องให้ได้
เบิ่งแย่งกันนี่แหละเฮ็ดได้ใด
โดย
สอกมาหาไล่แต่ก็เป็นของขวัญอ้าวให้อยู่ดีมีแฮงอ้าวเจริญเจริญเด้อ
อืม อ้าว อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเอา
เออ
รุ่งเรืองอ้าวหาไล่ต่อไป
รวยร่ำรวยเงินทอง
ออกมาเลยทุก
เออ
อืม
โอ้คำโมน
โอ้ยขมูลขมาเลย
สิแล้วคำโมนลูกน้อยนี่ก็ได้
ขโมยโอ้ยยามันดอกยามันดอกหนอมัน
อืม
หนอมันออกไปโซด
เอา
ว่าจังไดก็อันเก็บไว้ให้
สักขา
เอาไว้เมื่อ
เอื้อยทีนี้
เออ
ได้เรามาจังให้แล้ว
ว่างๆก่อนจังยิบเด้อเอาไว้ก่อนเด้อข้าวยิบได้สิตำสาด
พี่เด้อผู้สร้างเย็บพี่
ก่อนยิบรับกันยังเฮ้ย
แต่ข้าหนู
อันนี้
บ่
เมื่อแล้วสิ
คือสร้างเย็บอันนี้
ยังหาพื้นที่ยิบแล้วสิมาตำ
อืม
ยิบแล้วก็ยังนุ่งแล้วเปล่าเนาะ
สาดก่อนจักผืน จักมือก่อน
ทางน้องนี่ซื้อให้เอื้อยก่อนแน่น้องยังบ่ได้อยู่จักสิมักแบบใดน้องก็ได้
อื่นมือจักมือก่อนแล้วม้วนนั่นก่อนจะเอาไปเด้อ
ได้แล้วก็ยังนุ่งแล้วเปล่า
เด้
ไปเทื่อละผืนเด้อเฮ้ย
อ บัดน้องซื้อมาก็ให้เอื้อยและหยิบให้น้องก็บ่มีเวลาหยิบ <laughs>
อ่า ไม่ได้เปล่า
มักอยู่บ่อันนี้
ฮะ
มักแล้วเนาะสิว่าบ่มัก
หยิบจะหยิบใส่เด้อซื้อให้แล้วก็บ่แม่นให้ไว้ทงนะ
มืออื่นมือก่อน
ฮะ
ท่านผู้นั้นก็ได้เขาบ่มัก
ฮะ ผู้นั้นว่าขนมมักมาทางนี้เด้อ
เฮ้ย
โอ้ยเจ้าทั้งนั้นมานี่
มีสีเบิ่งสีใดก็คือนางรัด
เต็งว่าขับมันขึ้นมวย
สีนี่มัน นางรัดใส่แล้วคือ
อีรัดมักตัวนี้
มวยขับสีมันขึ้นน้อยเนาะขับสีมันขึ้นมันกะสีมันบ่
อืม ไปอันนี้ เอ อเด้อ
เนาะ
คนขาวนุ่งอะไรก็คือมันเนาะ
แม่นี่นะ
ขาวก็บ่คือ
เอา
เดี๋ยวดีใจไหม
ดีใจว่านี่
ดีใจว่าจุ๊บเจ้าดีใจแฮงว่า
ดีใจดีใจ ได้นุ่งสินขวัญกำขวัญปีใหม่
ใจ
ข้าเจ้ามักให้เฮาใช่ดอก
ว่าจะเป็นสิ่งงามอยู่บ่ก็ดีใจแล้วเนาะไว้สิบ่ดีใจเนาะ
เอ
ได้นุ่งสินเนี่ยบ่ได้ขาดง่ายไปเลยได้นี่
อ โอ
โอ้ย
เอ้อสองสามปีได้นี่
อืมอืมอืม
สองสามปีก็ยังขาดกว่านุ่งเป็นยาม
อ่าเจ้า
ได้สิ่งใหม่สิ่งงามบ่ดีใจเด
เยอะสิ
ผู้ซี้นะคือนางรัดน้ำอันนะ
สีนี่สีนี่
นะ
อีละนะ
งามเนาะ
แม่น
มักแต่ตัวนี้อีละ
แม่นแม่น
ไปหา
จุ๊บเจ้าก็งามคือกัน
แม่นยัง
ไปหา
งามไปคนละหมวดคันคนขาวจับหยังมันสิคือโลด
คือเพิ่น คือเพิ่นผู้คนแล้วเลือกมาให้
อันนั้นน่ะคืออันปาโก้น่ะคือโลดอ่ะนะ
โอ้คือเราโลดเนาะ
เพราะว่าเคยเห็นแล้วนุ่งสินสีนั่น
น้องเราก็ซื้อมาให้กัน
ก็ได้มะเร็ง
คือ
คือเอื้อย
นี่มา
แล้วจิ
เพิ่นได้
มะเร็งเฮ้ยมะเร็งนี่มามะเร็ง
เลือกมาให้ถือเพิ่น
ยังอ้ายได้บ่นี่
อ้าย
อ้ายยังบ่ได้ได้อ้าย
ได้อย่างเนาะอ้ายเราสิได้อย่างเนาะถ้ารุ่น
อยู่นาได้คือกันได้สินบ่
ได้ยังเนาะส่งก็เชื่อเลย
อ้ายก็ได้สินบ่
เอา
เอ้
เราเสือแล้ว
พี่น้องหลายเนาะมันบ่คู่กัน อ่ะสั้นสิจบคลิปซำนี้ซะก่อนนะ
ได้จำ
อ่ะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อปีใหม่ทั้งเอื้อยก็ได้ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ตั้งแต่กันอยู่ดีมีแห้งคือกันนั่นแหละให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยแหละเนาะ
ให้ลูกได้นุ่งน้ำผูกปีได้เลย
โดยโดยนะ
ได้นุ่งสินหนาได้ลายให้ได้ผู้ชองได้ปีหน้า
อยากได้หลาย
ได้หลาย
อยากได้ผู้ชม
อ๋อเงินเดือนเงินเดือนเพิ่มขึ้นได้ก็ได้ชองก็
มีละพื้นกาว
โดย
มีแล้ว
แล้ว
โดยนะอ่ะได้ได้ได้เออบ่ยากกันได้เงินเดือน
ได้ได้
เสือมีเพแล้วเพี่ลงวัดลงว่าบ่เลยเดียมวัด
หลาย เออ อ่ะสั้นจบซะก่อนนะ
ปีหน้าก็ได้
สำบายดีเด้อ
เออ
อ่าสำบายดี อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้สบุญกาได้ซื้อสินมาฝากเอื้อยปีใหม่เนาะถึงสิซื้อของบ่ใหญ่บ่โตก็เฮาก็รู้สึกมีความสุขพี่น้องให้ได้ให้เอื้อยเนาะเป็นครั้งแรกที่สบุญได้ซื้อสินให้เพิ่นก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาก็ให้ซ้ำเฮามีเนาะถ้าเฮาสิให้หลายกว่าเฮามีก็ให้บ่ได้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าซ้ำนี้ก็สบุญก็ดีใจภูมิใจที่ได้ให้เอื้อยเนาะ ขอบบุญขอบคุณเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีด้วย เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ให้กำลังใจสบุญเสมอมาถ้าบ่มี เอฟ ซี สบุญก็บ่มาฮอดมื้อนี้เนาะ เอฟ ซี ก็คือพี่คือน้องถ้าบ่มีเพิ่นเบิ่งคลิปให้หรือบ่เบิ่งโฆษณาให้เฮาก็บ่มาฮอดจุดนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อบ่ว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจน สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี